ปุยฝ้ายณัฏฐพัชรเคลียร์แล้วหลังพูดในรายการดัง บอกเรื่องบนเตียงแย่ เอ่ยปากยอมให้สามีไปมีเมียน้อย แจงแค่พูดติดตลก เล่นเอาคนฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวปุยฝ้ายณัฏฐพัชรหลังออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการดังถึงความรักและชีวิตคู่หลังแต่งงานกับสามีตามธีรวิทย์ว่ามีปัญหาเรื่องบนเตียงและเอ่ยปากบอกสามีว่าแย่ค่ะพี่แย่เราก็บอกเขานะคะว่ามีเมียน้อยไหมเพราะว่าฉันรู้ตัวว่าฉันไม่ดีเรื่องนี้จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดปุยฝ้ายก็ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเรื่องที่พูดในรายการนั้นเป็นเพียงการพูดตลกๆหยอกตามภาษาเท่านั้นแต่ไม่เคยบอกให้สามีไปมีเมียน้อยและสามีก็ไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นโดยระบุว่าข่าวไปใหญ่แล้วสืบเนื่องจากไปออกรายการ Club Friday มาแต่มีการตัดไฮไลท์มาถึงประเด็นว่าปุยแย่เรื่องบนเตียงจนยอมให้สามีไปมีเมียน้อยไม่ใช่นะในรายการพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยความตลกและน่ารักกับพี่ๆพิธีกรที่เคารพรักหยอกทะลึ่งตึงตังตามภาษาปุยแต่ปุยไม่เคยบอกให้สามีไปมีเมียน้อยเด้อและสามีก็ไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นเด้อรักกันดีจ้ะอีฉันตกใจมากเห็นภาพหัวข่าวเต็มไปหมดจึงเรียนมาเพื่อทราบงานนี้มีแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเห็นกันยกใหญ่นอกจากนี้ยังมีเพื่อนๆมาช่วยแก้ข่าวแทนสามีของปุยฝ้ายให้ด้วย